สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสู้กูทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J วัน official ครับมาเลยครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับขณะนี้เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วเฮ้ยวัดยังครับสวัสดีครับ หัวจักบ่ เป็นวัดนาโนนอยู่บ่ หรือคนละวัด
วัดนาโนน
วัดนาโนนเนาะครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว
พระธาตุหนุนดวง
ฮะ
เพิ่นไอ้นี่เจดีย์พระธาตุหนุนดวงกับวัดนาโนน
วัดนาโนนเนาะนะครับ
แม่นครับ
ครับ ตอนนี้บรรยากาศรู้สึกว่าสิ จัดงานฮอด เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองฮอดวันที่สิบเก้านะครับพี่น้องครับ เมื่อคืนรู้สึกว่าจะเป็นมนต์แค้นแกงคูนมากครับป้ายคนหลายคักขนาดครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็เห็นเพิ่นว่าสิเป็นเสถียรทำมือบ่ครับ อ่ามือต่อไปจะเป็นของเฮาครับหมอลำเพชรลำเพลินครับตอนนี้การลุงตู่กับมาฮอดแล้วครับ วัดนาโนนครับนี่ป้าเจดีย์คืองามคักแต่พี่น้องครับนี่เจดีย์ใหญ่เลยครับนี่ เจดีย์อะไรเนาะเขาเรียกเจดีย์อะไรนะครับเนี่ยว่าไงป้าหน่อยสวัสดีครับ มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวแต่
ไม่มีอาหารตามสั่งเหรอ
นี่ได้เบอร์แล้วเดี๋ยวโทรสั่ง
โอ้สั่งอาหารตามสั่งมาเลย
เออเดี๋ยวจะถามจะถามเขาก่อน
โอ้เป็นซุ้มเป็นซุ้มเลยขายเลยครับประจำการอยู่ในวัดเลยเลย ถามพ่อค้าแม่ค้าไม่ขายครับอันนี้เขาเรียกงานอะไรครับ สวัสดีครับพ่อค้าครับผมแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
งานอะไรครับนี่ครับเขาเรียก
บุญเดือนสามบุญเขา
บุญเดือนสามบุญพระเวทบ่ครับ
บุญเดือนสามกุมเขาใหญ่
โอ้บุญกุ้มเข้าใหญ่
จ้า
อ่าครับ
พระธาตุหนุนดวง วัดบ้านนาโนน
อันนี้คือพระธาตุหนุนดวงบ่ครับนี่
ใช่จ้ะพระธาตุหนุนดวง
เออ สร้างมาประมาณกี่ปีแล้วนะครับนี่
บ้านนาโนน จักปีเนาะจ้ะนี่
พระธาตุนี่ ฮอดแล้วบ่ยี่สิบสามสิบปีครับ
บอจ้ะบอ
โอ้ยังมาหันฮอดแต่ว่ามีอลังการงานสร้างงามครับพี่น้องครับพระธาตุหนุนดวง
สามปีสามสามปีสี่ปีนี่แหละจ้ะ
โอ้
ที่เริ่มสร้าง
ง่ายงามดีครับนี่ จัดงานจักมือครับนี่ครับเพิ่นจัด
สิบสิบวัน
สิบวันสิบคืน
ใช่ค่ะ
มีมหรสพพบกันทุกทุกคืนบ่ครับ
จ้าวันวันแรกมีประกวด อะไรนางงามสวยโลก
อืม
จ้า
เมื่อคืนนี่มนต์แคนบ่เมื่อคืน
เมื่อคืนมนต์แคนจ้ะ
เมื่อแรกผู้ใดเมื่อแรกเลยครับ
เมื่อแรกนี่เสถียรค่ะ
เสถียรทำมือโอ้
จ้า
มือต่อไปกับจังว่ากันครับ <laughs> เอา อันนี้ร้านค้าเลยขายนี่ตลอดเลยป่ะครับนี่โอ้คือดีเลยครับพี่น้องครับนี่ นี่มองขายของประจำวัดเลยครับนี่ มีกล้วยตรงกล้วยเตี๋ยวมี ตำมะฮุงมีลูกชิ้นมาล่าขายโอ้ มีฮอตอันเสื้อผ้าขายก็มีครับนี่ครับนี่ จวดจ้าไปปะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งพระธาตุหนุนดวงครับ ของรางวัลใหญ่หลายนะครับโจกสลากมันครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งของรางวัลใหญ่ครับมีอย่างไรครับมาติดตามมุกตูมากก่อนครับ จวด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  อ่าซุ่มขายของหลายครับ โอ้แสดงว่านี่บ่แม่นธรรมดานะครับนี่ วัดตัวนี้นะครับ เบิ้งมันคืออยู่ทงหน้าอยู่ครับ แต่ว่านี่ ไปเบิ้งขยะหลังจากที่ว่าเขาเก็บเมื่อเช้ามาฮอดอ้ายคน ทั้งขวดเหล้าขวด แก้วเบียร์ครับหลายแห้งเลยครับพี่น้องครับ บ่แม่นคนตายพันอยู่เด้อเมื่อคืนเบิ่งแล้วครับเนี่ย โอ้ ผู้ใดเนาะความคิดนี่คืองามเลยนะครับเนาะได้การครับ มีพญานาค เจ็ดเศียรอ้อมนะครับ ประตูทางเข้าก็ลึกลับนะครับพี่น้องครับ ระวังศีรษะต่ำหรอปะย่างเขาเบิ่งจะมาครับพี่น้องครับ เพื่อนให้เขาเบิ่งบ่ล่ะครับ โอ้อาปากรับแล้วครับ ไลลาครับผู้บริจาคไลลา โอ้ มือตืบโอ้เป็นตาย่านครับพี่น้องครับช่วงนี้สงสัยหากเฮ็ดใหม่ยังบ่มี อ่าของประดับประดาครับ เอาเบิ่งแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเสียวว่ะมาคนเดียวครับพี่น้องมือตืบครับ ออกมาออกมาออกมา <laughs> ย่างออกก่อนครับพี่น้องย่างออกก่อน โอ้มีฮอตมา สร้าง งัวลากเกวียนสร้างลากเกวียนครับ ม้าลากเกวียนควายลากเกวียนโอ้มีแต่ลากเกวียน โอ้ง่าเงาครับนี่ ง่าสร้างเงาคักครับ โอ้ ของแท้เลยเนี่ย โอ้ของประดับประดาแสดงว่าอยู่ข้างข้างบนครับพี่น้องครับ อยู่ข้างบน เดี๋ยวถอดรองเท้าไปเบิ้งได้บ้างครับพี่น้อง เผื่อมีอันงามๆให้พี่น้องเบิ้ง กับบรรยากาศวันพักแรมนะพี่น้องเด้อบรรยากาศทีมงานเท่ากันสี พักการนอนพักแรมอยู่นะครับหนางามนะครับ เข้าไปได้บ่อีแม่ครับข้างในนะครับ ได้อยู่หรอกเนาะครับผม โอ้ถูกครับ อันนี้คือชั้นสองครับนะครับ ชั้นสองก็จะมีเกจิต่างๆครับประดับประดา มีพระอาจารย์ขาย ของโอ้เย็นครับตรงนี้ อากาศร่มเย็น ต่อมาครับ ฝนตกคือสิเปียกเบิดนะครับเนาะฝนตก ขันเทศบดีน้ำสะอ้างไว้ครับ เลี้ยวเข้ามาในลึกลับด้วยครับเข้ามาในทุ่งนาไปนะครับในวัดนี่ครับพี่น้อง ห่างจากถนนเข้ามาประมาณสักกี่กิโลนะครับสามกิโลครับ เป็นตรงให้ทุ่งนา พื้นที่กว้างใหญ่กำแพงนี่โอ้แน่นหนาถาวรกำแพงนี่พี่น้องครับอย่างดีเลยครับ โอ้ราหุลต้นครับนึกว่าเป็นอย่างรูปราหุลต้นครับนี่ปากที่แรกนึกว่ารูปอย่างราหุลโอมจันทร์ครับหนุมานครับกว้างใหญ่ไพศาลรูปอย่างคันสิว่าเสือก็บ่แม่นเสือคันสิว่าพญานาคก็สิว่ามีหางเสือมีหางเป็นพญานาคมือเป็นอย่างนี้โอ้
โนโนคอยว่าบ่มีบ่มีคนซัดใส่ดอกปลาห้าร้อยเลย
โอ้งาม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 ครับวัดใหญ่กว้างขวางอยู่แต่ว่าบ่มีหม่องตั้งฮ้านหมอลำครับข้างในสิเป็นสถานที่แบบให้ท่องเที่ยวแล้วก็อ่า <coughs> อย่างร้านค้าร้านขายประดับประดาส่วนมากครับเอาผู้ใดบ่เคยเห็นก็ถือว่าครั้งแรกแล้วดูก็เคยเห็นคือกันครับเนี่ยครับเบิ่งเอาในคลิปนี่พี่น้องครับมีโอกาสจะมาเบิ่งห้ามขายสินค้าบริเวณนี้เด็ดขาดครับแต่ขายข้างนอกระยะปลาปิ้งคือเมื่อคืนคือกันนะครับเขาบ่ให้เอาเราเขาไปกินในงานมันก็เลยคนก็เลยบ่ค่อยเต้นปานใดครับเมื่อนี้แสดงนอกว่าเขาให้กินเต็มที่ครับซื้อได้กินได้ครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทโอ้แสดงว่ามาแรกของรอบสังกะสีบัตรร้อยบาทอีกแล้วครับสิมีคนมาเบิ่งบ่เนาะวันนี้ครับหมอลำเพชรลำเพลินมาฮอดแล้วครับแต่ว่าเมื่อคืนมันแค้นวันนี้เสถียรทำมืออะไรนี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งบ่นี่โอ้ยหากระเห็นครับพี่น้องครับนี่ประเพณีบุญกุมข้าวใหญ่กุ้มข้าวใหญ่ไหว้พระธาตุหนุนดวงครับพี่น้องครับณวัดนาโนนตำบลหนองไฮอำเภอปทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับสิบสองถึงสิบเก้ากุมภาพันธ์นี่ครับพี่น้องครับวันที่สิบสองกะชมขบวนฟ้อนแห่พระอุปคุตครับสาวงามครับพี่น้องครับวันที่สิบสามเนี่ยปฐมบันเทิงศิลป์โอ้แสดงว่าจวดแล้วเนี่ยสิบสี่สั้นเล่าป้ามีแต่ว่าลำวงใหญ่แต่มาครับพี่น้องสิบห้านี่ลำวงย้อนยุคครับพี่น้องครับสิบหกก็คือเมื่อคืนนี้ครับมนแคนครับเต็มวงมนแคนแก่นคูนครับสิบเจ็ดก็เต็มวงคือกันครับเสถียรทำมือครับนี่สิบแปดนี่อ่าหมอลำเพชรลำเพลินครับสิบเก้านี่หมอลำซิ่งรวมร่วมสมัยครับพัดไม้พัชรีโชว์เต็มวงคือกันครับพี่น้องครับป้า ไป แสดงว่าสิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมื้อครับพี่น้องครับจวดจ้าดม่วนเต็มที่เอ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับนี่ครับหมองเดินเข้าสีแดงมาแน่คือตัวนี้ครับ รอบสังกะสีเรียบร้อยแล้วร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับ จวดๆครับพี่น้องสวัสดีครับผม